เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับการรีวิว ID ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีของน้องตาต้านั่นเองซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง ID ที่เป็น top ของเซิร์ฟเวอร์คริสเลยนะครับหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน SENA CUP มาแล้วหลายครั้งแล้วนะครับน้องตาต้าน่าจะเข้าประมาณ 5-6 ครั้งขึ้นไปแล้วล่ะตั้งแต่ตอนนั้นเราเข้าไปพร้อมๆกันแล้วก็น้องเขาก็ไต่ SENA CUP มาตลอดนะฮะ week นี้มันไม่มี SENA CUP นะครับผมเลยได้โอกาสนะครับเอา ID ของน้องตาต้าเนี่ยมารีวิวให้ซึ่งแน่นอนว่าน้องกำลังไต่เข้า SENA CUP week นี้อยู่พอดีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าทีมที่น้องใช้เนี่ยมันเป็นกึ่งกึ่งสถานะกึ่งกึ่ง damage เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทีมของน้องตาต้าเนี่ยใช้มิสถือเนี่ยเป็น carry damage นะครับโดยที่เขาให้ใส่เป็นอัตราจุดอ่อนกับเพิ่มโอกาสติด สถานะนะครับเพื่อให้เป็นตัวเขาเรียกว่าไงมี damage ด้วยแล้วก็สถานะด้วยเครื่องประดับแน่นอนนะฮะว่าตัว damage เนี่ยจะต้องใส่ทะลุ cap เลือดกับ sudden attack ตีไม่พลาดเป้านั่นเองส่วน gem ครับเป็นเร่งเกจ awake นะครับต้านสถานะแล้วก็อัตราจุดอ่อนเรียกได้ว่าจัดเต็มแน่นอน soul เต็ม 70 นะครับเลือดน้อยตีแรงนะครับอัตราจุดอ่อนแล้วก็ต้องมีการช็อตไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเด้งเลือด heal สลับเลือดไม่ได้นะครับอ่ะตัวเปิดของน้องตาต้าจะใช้เป็นน้องหมาแทนเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอาน้องยอนไปเล่นเป็นตัว damage นะฮะอาวุธ speed แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนกรอบเป็นต้านสถานะกับตอบโต้นะฮะแล้วก็นี่นะฮะแหวนจะเป็นตี 2 ครั้งกับเร่ง 2 turn นะครับมันช่วยได้ดีมากกับพวกตัวละครที่แบบว่า มี undead หลาย turn อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกซาฮาร่าหรือว่าแบบเกาะอมตะเปิดมาแบบซาฮาร่าหรือว่าพวกแบบพระแม่นะครับเปิดมาตีปุ๊บเกาะอมตะหายไปเลยเพราะว่าหมาเนี่ยมันมีเร่ง turn ใน SBA อยู่แล้วแล้วเพิ่มไปอีก2 turn นี่แบบว่าคุ้มค่ามากๆ นี่นะครับเป็น บวก damage นะครับแล้วก็มีกัน dead กับกันช็อตนะครับสำหรับ poten ของน้องหมาอันนี้จะเป็น poten น้องหมาที่เขาคิดกันอยู่แล้วนะ gem ก็ speed นะครับ ไอ gem อะไรนะ ตีปกติแรงขึ้นนะครับแล้วก็ gem ต้านสถานะนั่นเอง ต่อไป พระแม่ครับผมพระแม่โซ44เลยนะ ใส่อาวุธเป็นจอกเกราะ2อันแล้วก็ต้าน2อันเลยเพราะว่าตัวละครนี้ต้องคอยแบบชุบให้เพื่อนนะครับใส่แหวน1กับชุบนะฮะแล้วก็เป็นเร่งเกต awake นะครับอัตราบล็อกแล้วก็ต้านสถานะนั่นเองส่วน poten นะฮะเป็นลด damage หมดเลยเป็นอัตราบล็อกลด damage กายภาพแล้วก็ลด damage จากธาตุมืดเอามาสู้ต่อสู้กับพวกธาตุมืดในจูนั่นเอง ต่อไปอันนี้คือไฮไลท์ของวันนี้ครับนี่คือน้องยอนโซ70สายอาวุธเจาะเกราะไม่ได้เอามาตีเปิดแต่เอามาตีโต้เป็นตัวโต้หลักเลยนะครับนี่คือใส่โต้2อันแล้วก็ ใส่เป็นตี2ครั้งกับเลือดเหลือ1ได้1ครั้งนั่นเอง ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นตีดูดเลือดนะครับตีปกติแรงขึ้นแล้วก็ Total Damage บวก 30% อันนี้เนี่ยคือ Damage ยอนจะจัดมากๆ คือยืนหน้าเนี่ยตีพวกทีมถึกเนี่ยตีเข้านะครับทีมอันนี้เพราะว่าอาวุธยอนอาวุธเจาะเกาะโซเต็มเนี่ยพร้อมๆกับใส่ไอตีแรงตีปกติแรงขึ้นเนี่ยมันแรงมากจริงๆ คือตีทีเดียวนี่แบบว่าทีมถึกนี่น่ายู่อะบอกเลยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ายอนจะตีเบานะฮะและนี่ฮะเอาตีธาตุดินแรงขึ้นมาอีกอัตราตอบโต้แล้วก็กันหลับนะฮะโอเคนี่คือน้องยอนนะฮะสำหรับเขาเรียกว่าไงสาย damage ก็ว่าได้เอาไว้ตอบโต้ไว้สู้ทีมถึกโดยเฉพาะและนี่ครับน้องฝ้ายก็จะเป็นอาวุธเจาะเกราะนะฮะแต่ฝ้ายนี่ไม่ค่อยมีโซนะเอามายืน buff ลดเกราะอย่างเดียวกับเกราะต้านสถานะ2อันนั่นเองแหวน1กับแหวนชุบนะครับตามปกติเลยส่วน gem จะเป็นต้านสถานะนะครับถลุงเกราะเพิ่ม1ฮิตแล้วก็เร่งเกต awake นั่นเอง ส่วน potential นะครับกัน death นะครับแล้วก็เลื่อนน้อยตีแรงแล้วก็เพิ่มต้านทานการเพิ่ม cooldown นะฮะเพราะอย่าลืมว่ามันมีตัวพวกทีมเวทที่ใส่เพิ่ม cooldown มาก็ต้องเผื่อไว้หน่อยนึงว่าแล้วนะครับสัตว์เลี้ยงชิปกระเดลส่วนมิด skill เป็นมิด skill ลบ buff นะฮะ ว่าแล้วครับท่านผู้ชมไปลองดูกันดีกว่าเขากำลังไต่ SENA CUP อยู่พอดีผมช่วยไต่แล้วกันไม่รู้ไต่ขึ้นหรือไต่ลงนะว่าแล้วลุยครับผม ไต่ไปไต่ไปทีละดาบแล้วกันนะไปแล้วครับผม เอาละครับน้องหมาเปิดไปก่อนนะครับ1 2โอเค จูดเปิดกลับมา ปั่นเครื่องซักผ้าคนละชื่นใจแต่ไม่เป็นไรครับเราชิวๆอยู่แล้วน้องยอนโตกลับไปโบร ยอนล่วงไปก่อนนะฮะแล้ว มิสึตามเลย ทะลุแคปเลือดกับซันเดอร์อยู่แล้วครับซัดจูนเข้าไปล่วงหรือเปล่า ล่วงหมดฮะ โคตรจีจ้าจริงบอกแล้วมิสึนี่ยัง strong OP เช่นเดิม ดูนี่แบบว่าไม่ได้เล่นนะฮะได้ออกแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละ แล้วมิสึออก skill ทีนี่แบบว่าเต็มหลอด ซาร่าแวนท้ายมาโอ้โหเนี่ยแหละครับระดับ top 50นะ ซาฮาร่าก็แรงหมดนะครับแล้วยอนโต้กลับไปยังติดเกราะอยู่ แม่ล่วงไปพร้อมกับฟ้าชีวิตหนึ่งยังมีอีกชีวิตหนึ่งครับลุกขึ้นมาชิปกระเดลแปะมือแล้วบึ้มเข้าไป ขอไปทีนึงมิดซึบสปีเก้เรียบร้อยครับผม แล้วฝ้ายก็ตามไปนะฮะตอนนี้เหลือซาฮาร่าแว้นแว้นแงนแงนคนเดียวแล้ว สบายสบายบอกเลย เหลือตัวเยอะขนาดนี้น่าจะชิวๆอยู่แล้วนะครับ หรือเปล่าวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็น ปัญหาใหญ่เลยนะตอนนี้เนี่ยคือ ซาฮาร่ามัน <laughs> ยังไม่ล้มเลยเกาะอมตะมันยังอยู่เลยครับท่านผู้ชมเนี่ยแหละอันนี้คือ เนื่องจากเราไม่ได้มีมิ skill เร่ง turn ไม่ได้ใช้ skill มิ skill เร่ง turn นะ แล้วก็ skill ทะลุ buff เนี่ยก็ไม่ค่อยออกครับอันนี้สลับเลือดไปแต่ว่าผมคิดว่าซาฮาร่าอาจจะยังมีอีก2ชีวิตหรือเปล่าต้องมาดูกัน skill นี้ทะลุ buff ไปครับ เอาละครับอันนี้ต้องรอมิ skill มานะ แต่ถ้ามิ skill มาปุ๊บก็คือส่งซาฮาร่าไปกองเลยมิสึน่าจะยังยืนไหวอยู่ ประเด็นคือยังมีน้องหมาอยู่ครับผม มิ skill มา turn หน้า มิสอาจจะล่วงไปแต่ว่าแน่นอนว่าน้องหมายังน่าจะลุกกลับขึ้นมาหรือเปล่านั่นแหละครับมีน้องหมาลุกขึ้นมาครับสบายๆแล้วมิ skill ออกรอบนี้ก็น่าจะเรียบร้อย ลบ buff ไป <laughs> น้องหมานี่สไลด์สไลด์มา <laughs> น้องแบบสไลด์มา อันนี้เนี่ยไต่ให้เขาขึ้นเนี่ย ไปครับน้องหมาลุย เปิดครับเอาเกราะออกก่อนนะฮะ burn เกราะกันไป ให้จูดมันออก skill ไปครับ น้องยอนโต้เข้าไปรอบนี้เรียบร้อยครับยอนล่วงไปก่อนแล้วจูดหลับด้วยนะฮะแบบนี้สบาย น้องหมาไปปลุกเขาทำไมลูกน้องทำไมน้องออก skill แบบนี้ลูก โอ้โหน้องจะตายหาน้องกลายเป็นบล็อกไปแล้วครับ
못 잡을걸?
โดนมี skill เร่ง turn ไป
쉽게 건드리지 말라고.
โอ้โหแล้วทูซัดมาดอกนี้นี่เจ็บอยู่เหมือนกัน ยอนไม่ตายฮะมีหนึ่งแต่ว่าโอ้โหเจอซ้ำอีกหนึ่งทีพระแม่ว่ายังไงพระแม่จะได้ชุบหรือเปล่าครับนี่คือประเด็น แต่มิถือสลับเลือดได้อยู่ฮะโดน SBA อีกหนึ่งที
어딜 보는 거야? 그렇게는 우리를 못 잡을걸?
เร่ง turn ไป
내가 간다!
รูบับ ซึบเอาละครับ ซาฮาร่ายังมีเด้งหนึ่งได้หนึ่งทีโอ้โหและ SBA สวยครับผมกระโดดใส่จูดพอดีแต่จูดโอ้โหเขาเป็นจูดแหวนตายเกิดว่ะ อันนี้จะลำบากหน่อยฮะโอ้โหแล้วโดนบีบบังคับไปด้วยแบบนี้ไหวหรือเปล่า ป้ายจะล่วงแล้วโอ้โหแล้วทูดมัน SBA ใส่รัวๆแล้วเนี่ย ต้องลุ้นให้ช็อตติดอะไรบ้างอะนะ โดนบีบบังคับอยู่แต่อย่าลืมว่าสถานะน่าจะยังได้นะโอ้โหแล้วช็อตจูดได้ครับแต่ว่าเก็บได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วเก็บทูลงไปได้แบบนี้ได้อยู่ฮะได้อยู่ครับ มิถือเอาเลือดคืนมาแบบนี้ก็ยังได้ แต่ว่าโอ้โหโดนปั่นท้ายไป เร่ง turn ซาฮาร่าเกาะหมดแล้ว มี skill เร็วไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร น้องหมาควรครับ โห damage มัน เบาปิ๋วแต่ว่าโอเคได้มาหนึ่ง แล้วขวดล่วงลงไป ต้องจังหวะนี้ต้องรอ SBA กลับคืนมาจะทันหรือเปล่านี่คือประเด็น คือซาร่าเนี่ยมันสามารถโซโล่เราได้หมดทีมเลยนะ เอาละครับแต่ว่าโอ้โหแล้วหมาขวดเร่ง turn ออกไปก่อนเหลือ turn เดียวเท่านั้น เอาแล้วว่ะ แต่หมาล่วงไปแล้วเนี่ยสิครับแล้วมิดถือมันฮิวไม่ได้โอ้โหแบบนี้ ไม่ไหวครับโอ้โห ออกมิส skill มันออกเร็วไปนิดนึงนะ กลายเป็นว่าทีมนี้จะมีปัญหากับซาร่าพอสมควรเลย เอาละครับแมตช์ที่3นะฮะ ยังไม่เจอทีมถึกเลยอยากรู้ว่าเจอทีมถึกแล้วแบบว่ายอนมันจะตีเข้าหนักสักแค่ไหนนะฮะ
혼란한 이 세계 되찾을
แต่นี้เป็นอีกทีมหนึ่งที่เล่นได้ดีมากๆนะสำหรับใครที่ไม่มีจูดนะครับ คือ ยอนเนี่ย damage ค่อนข้างจะเพียงพอสำหรับการเป็นตัวตอบโต้ที่ damage แรงพอที่จะสู้ได้ทั้งทีม speed แล้วก็ทีมถึกเลย แล้วยอนออก skill แล้วตาม SBA นี่บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมาทีมถึกก็ตัวแตกเหมือนกันนะ
이런 녀석에게 더 이상의 선택 없어.
โอ้โหโดน SBA เจมาแต่ว่าโอเคไหวอยู่ครับหลับกลับไป
그렇게는 우리를 못 잡을걸?희망은 고통.
โหสลับเลือดไปแล้วอย่างนี้รีเจลิฟกรีดกรายมา เซิร์ฟไซเขาอ่านว่าอะไรนะเลกินเล็บ <laughs> เลกินเล็บ เลกินเล็บนะฮะ
그렇게는 우리를 못 잡을걸?
แต่อ่านรีเจลิฟมาจนชินแล้วสรุปอ่านยังไงถูกวะเนี่ยกรีดนิ้วปาดจักรวาลไปโอ้โหกรีดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยราบพนาศูนย์แล้วโอ้โหปาดอีกหนึ่งทีไอรีนหลับไปคนละชื่นใจ
영원히 울부짖어라!
ป้ายปลาครับแล้วแน่นอนว่ามิส skill อันนี้คืออันนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียนะมิส skill เร่ง turn เนี่ยมันก็จะ stable ใช้ได้ดีตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมแต่ว่ามันก็จะไม่สามารถปิดพวกตัวแบบ แบบนี้ได้เลยแต่ในขณะที่มิส skill ลบ buff เนี่ยเห็นไหมลุกขึ้นมาปุ๊บมันปิดเกมได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเพื่อนๆก็ไปลองประยุกต์ใช้ดูแล้วกันนะว่าทีมเรามันเหมาะกับแบบไหนนะฮะ เอาละครับ ไปต่อโอ้โหนี่เจอ 16,000 เลยเหรอ ต้องชนะเนี่ยถ้าชนะนี่แบบแต้มพุ่งปุ๊ดปรุดเอาละครับมาครับน้องหมาข่วนไปก่อนคนละชื่นใจ1ทีขออีกทีนึงนั่นแหละสวยๆลูกเอาเกาะออกไปก่อนนะ โดนช็อตมาแบบนี้นี่ยังไหวอยู่แหละยังไงเราก็มียอนโต้นะครับยังมีเกาะกัน skill ครับยอนโต้สบายๆสวยครับผมหย่อนล่วงไปก่อนนะฮะแล้วมิสถือตามเลยแบบนี้สวยๆมาก แล้วกดเกตโอ้โหแล้วกดเกตไปด้วยแต่เขามีแหวนชุบ6ดาวโอ้โหแล้วเป็นจูซุปเปอร์ไซย่าเนี่ยว่ะชิบหาย เดี๋ยวนะแดดจูซุปเปอร์ไซย่าครับผมใจเย็นพี่ โอ้ออร่าพี่แบบรุนแรงมาก มันดูน่ากลัวนะไอจูซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย โอ้ใจเย็นครับพี่
키스를
ใจเย็นๆครับผม พี่หลับไปก่อนนะพี่หลับไปก่อนนะแล้วแหละแล้วผมปลุกพี่เองนะ นั่นแหละแต่มิตสึทำได้ damage น่าจะพอแหละจูไซย่าน่าจะไม่ถึงขนาดนั้น เราหลังหนึ่งเลยนะ เราหลังหนึ่งเลยนะ แล้วตามอีกหนึ่งที บร
우리의 절망은
โอ้เหลือเลกินเล็บ เลกินเล็บ แดดเลกินเล็บครับผมโอ้เจ็บโอ้โหเจ็บจริงๆว่ะแต่ยอนยังได้อยู่ฮะเหลือหนึ่งแล้วปาดไปเรียบร้อยฮะโอ้ยยังสลับเลือดชิบหายโดน SBA โอ้โห โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่อีกนิดนึงอีกนิดนึง น้องมีวอยชิลลืมไป2ฮิตแล้วมีถือรอบนี้ปาไปปิดเกมโป้งโป้งเรียบร้อยฮะโอ้โห มิถือนี่มันบอกแล้วตัวนี้แบบโคตรคุ้มลงทุนคือต้องบอกว่าตาต้าเนี่ยเล่นทีมสถานะมาก่อนก็เลยจะลงโซไปกับพวกตัวละครอย่างแบบว่าพระแม่หรือว่ามิถือยอนอยู่แล้วนะครับพอสลับมาเป็นแบบกึ่งๆ damage นี้ก็เล่นได้เหมือนกัน เอาละครับควรไปก่อน2ที
굳이 손을 써야겠나?
เนี่ยชนะคนแต้มเยอะกว่าเราเยอะๆอย่างเงี้ยได้บวกเยอะดิ
Good night.
ปาดกลับไป ดีมากมิสต้องออกคึกๆอย่างเงี้ยแหละอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ ทุบไป เรียบร้อยกระโดดอีกทีโอ้ยยอนใจเย็นโอ้โหใจเย็นลูก ใจเย็นๆได้ไหม
그렇게는 우리를 못 잡을걸?
โอ้โหอันนี้น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะมันป่าต่อยหนึ่งทีเนี่ยยอนเนี่ยข้อที่น่ากลัวคือไม่ได้ skill มันนะ คือมันแบบว่ามันมีป่าต่อยหนึ่งทีแต่ว่าไม่เป็นไรฮะโต้ไปล่วงไปเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วนี่เกลซูเปอร์ไซย่านันดาโคเลย นันดาโคเลย เฮ้ยแต่ของเราแรงมากเดี๋ยวท่านผู้ชมดูดีๆนะ
조용히 해줄래?
ผมว่าเกริดัสก็ล่วงอ่ะ ดูนะดูยอนปาดนะ
Good night 키스를
ฮึบ บร โอ้เอาเฮ้ยมันได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โหเกริดัสมันถึงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหหน้าแหกเลยกูนึกว่ามันจะแรงกว่านี้ซะอีกไม่เป็นไร ขออีกทีแล้วกัน หลับไปก่อน โอ้โหแล้วดูมันฮิวดิท่านผู้ชม ไม่เป็นไรหมาบอก ถึกมาจากไหน ก็แพ้สั่งตายอยู่ดีครับจะ โดนเข้าไป นี่แหละอันนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของหมา เอาไว้แบบเก็บเกริดัสตอนหลังได้แต่ว่าตอนนี้เราจะทำยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหพี่จูดทุบมาอย่างนี้นี่น่าจะหมดทีมหรือเปล่า พาแม่ต้องไปนั่งเก็บเกต awake ใหม่แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ป่าเกลมีเร่ง turn อะคือถ้าเกลมันไม่ออกเร่ง turn นะครับ แล้วก็แบบว่าเราหยุดเกลิดัสได้เนี่ยแต่เราจะอะไรไปหยุดเกลิดัสวะเนี่ย แล้วจูดมันออกทะลุ buff ซะละ พาแม่ยืนไหวไหมไม่น่าไหว โอ้โหไหวก็บ้าแล้วครับโอ้โหแหกทั้งทีม <laughs> แรงไปเนี่ย นั่นแหละตอนนี้บนเขาก็เริ่มเปลี่ยนแล้วจูต้องเป็นแบบแหวนตายเกิดเกลิดัสแหวนแบบว่า <laughs> แล้วก็เกลิดัสแบบแหวนไซย่านะครับมันก็จะกว่าจะล้มแต่ละชีวิตนี่แบบนานมาก
Good night 키스를
ปาดไป
조용히 해줄래?
กรีด เหลือน้อง ไหวไหมเนี่ยอันนี้เจอทีมสถานะแบบ full เลยนะ full สถานะนี่ยังไงก็แบบว่าสุดอยู่ดี มันไม่ได้เป็น full สถานะนะเนี่ยแต่ทำไม <laughs> มัน พระแม่นี่เราใส่ต้านสถานะมาเยอะมากเลยแต่อย่างว่าแหละครับไม่ค่อยมีอะไรต้านช็อตของ อีไอรีนได้เลยนะ สุดจริงๆว่ะ
Good night 키스를 해줄게.
อ่ะเอาส่งไอรีนไปลงนรกก่อนนะครับพร้อมๆกับฝ้ายหนึ่งชีวิตเร่ง turn ไป น้องยอนต้องแบกเองแล้วล่ะ โซโล่เลยไหมน้อง พลังของน้อง น้องโซโล่ไหวไหมลูก
Good night 키스
ไปทีเออ
물들여줄 게 영원히.
ก็อาจจะพอได้อยู่ครับ
이시여.
สู้ๆน้อง น้องคือความหวังแล้วครับตอนนี้
Good night 키스를
เออหูยโซโล่หรือเปล่าโซโล่หรือเปล่าฮะแบบนี้ ไม่น่าแล้วหรอกกูว่านะ แต่น้องยังมีแหวนหนึ่งนี่ น้องยังมีหนึ่งนะโตกลับไป โบรโบรกันนิดนึงโบรโบรแล้วบึ้มอีกหนึ่งที นั่นแหละ โอ้ skill awake ที่นานๆจะได้เห็นครับท่านผู้ชม ซึม แล้วก็อีกทีหนึ่งขอหลับหลับหลับนิดนึงหลับหลับหน่อยไม่หลับชิบหายแล้วโอ้ ไม่นะ ไม่นะ ไม่หลับไม่นะ สลับเลือดโอ้ได้อยู่แล้วน้องโบร <laughs> โอ้โหเป็นยอนโซโล่โหดจัดจัด โอ้ play of the game เลยนะเกมนี้เนี่ย ไปดูกันอีกสักเกมสองเกมนะฮะ จัดมาพี่จูดรีบๆออก skill ไปนั่นแหละพี่ควรรีบออก skill หนูจะได้โตพี่ยังไงล่ะ
Good night
ฮึดซ่า เฮ้ยหมาไม่เอาสิโอ้โหน้องไม่นะ คือทั้งทีมเนี่ยตัวที่ออก skill แล้วลำใหญ่ที่สุดก็
야.
คือน้องหมานี่แหละนะตอนแรกนี่ไม่ควรออกเลยแม้แต่นิดเดียว เกมนี้ท่าทางจะแย่
불꽃 속에서 영원히
โอ้โหแล้วเขาเป็นฝ้ายแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะใส่แหวนทะลุแคปเลือดมาวะน่ะหรือไม่ได้ใส่วะทำไมมันแรงขนาดนั้น
달빛을 칼날수록
ไปเลยปาดเดทกันซะหน่อย ได้น้องยอนมา โอ้แต่เราจะรับ damage พี่จูดไหวไหมเนี่ยรอบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะระเบิดกันหมดทีมหรือเปล่า โอ้โหนั่นแหละครับท่านผู้ชม น้องว่ายังไงครับน้องน้องไหวไหมครับ
지지 않는
น้องไม่น่าไหววะรอบนี้
영원히 울부짖어라!
โอ้โห อันนี้เจ็บมากๆ พัชเชอร์ แต่เกมที่น้องยอนแบบว่าโซโล่เมื่อกี้ที่แบบว่าได้ใจผมมาก เฮ้ยเกมนี้แพ้ไม่นับแล้วกันนะไอเกมนึงนะไอเกมนึงนะแถม น้องตาบอกพี่ก้องอย่าลดแต้มผม เฮ้ยเกมนี้ต้องชนะแล้วเกมนี้ต้องชนะจะได้ปิดคลิปสวยๆยังไงล่ะเฮ้ยมันแอนเตแอนเตนี่นะ เอ้ยปาดไป1ที2ทีคนละชื่นใจก่อน
압도적인 차이를 느껴라.
นั่นแหละน้องปาดมันลูก สวย ล้มหน้าไปล้มไป2สวยๆแล้วแบบว่ามิดถือนี่แบบ skill 4เป้าอยู่แล้วไงหรือ skill นี่มัน5เป้าวะ skill มัน5เป้าใช่ไหม ทุบไปเรียบร้อยครับจูดล่วงไป1ชีวิต โอ้ยแต่โอ้โหโอ้โหแดดแอนเต้ตอบโต้โอ้โหเจ็บจัดจัดเจ็บจัดจัดโอ้โห มันแหวนตี2ครั้งว่ะ โอ้โหนะมันแหวนตี2ครั้งกับไอ้นี่นะ แหวนทะลุแคบเลือดอะโอ้โหโคตรดุ้งอะสลับเลือดไปได้อยู่ โอ้ไม่นะน้อง ปื้มก่อน เร่งเทิร์นไป บึมบึมบึม เออช็อตสวย โอ้โหแต่โดนโต๊ะโอ้โห โอ้โห ไม่นะเออ ยังมี undead อีกใช่ไหมโอ้ไม่นะ
내가
เดี๋ยวนะแล้วเราจะฆ่ามันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเราได้ออก skill ซ้ำนี่หว่าโอ้โหแล้วดูเต็มหลอดจวบๆเออยังได้อยู่รอมี skill มาชนะแล้วฮะรอมี skill มาเออ
잘 봐두라고. 심연의 힘이여.
ไม่เอานะไม่ต้องขายหรอกกุญแจเนี่ย
니시여.
พระแม่บอกมีอีกชีวิตไม่เป็นไร โอ้มาล้าง gauge awake มาล้าง gauge มิ skill มาล้าง gauge มิ skill ใบไปแล้วเออเจ้าใบเจ้าติดใบไปแล้วเจ้าไม่ได้ออก skill แล้วล่ะ เออนั่นแหละอยู่เฉยๆ โอ้กว่าจะมี skill จะขึ้น
신을 따라
พระแม่บอกไม่ต้องรอแล้วล่ะเร่ง turn ไปเลยชื่นใจ3 turn นอนไปซะ หมดยังเหลืออีก turn นึง น้องหมาควรหน่อยลูกน้องหมาลุกขึ้นมาไหม พระแม่ออก skill คนละชื่นใจ อ่ะ buff ชุบกันไป แต่ว่าไปนี่มันไม่ค่อยได้ออก skill นี้เลยเนอะ skill awake นี่แบบว่าตายก่อนตลอดตัวใน meta มันแบบทะลุ buff เยอะนะ ทั้งทะลุ buff ทั้งแบบพวกหมาเร่ง turn อะไรพวกนี้นะ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม รอกันนิดนึง ก็ประมาณนี้นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่ท่านผู้ชมสามารถลองไปปรับใช้เล่นได้นะครับมีพระแม่ที่คอยใส่ buff ชุบให้ด้วยมีลดเกราะจากฝ้าย damage มีนะครับสถานะมาจากมิสถึอยู่แล้วส่วนน้องยอนก็ทั้งหลับแล้วก็ damage ด้วยแถมเป็นตัวตอบโต้ที่ดีถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นสายเจาะเกราะแบบนี้นะครับก็สามารถตีพวกตัวที่ถึกๆเนี่ยได้เหมือนกันแต่น่าเสียดายมากวันนี้คือผมไม่เจอทีมถึกในนี้เลยเนี่ยสิเลยไม่มีโอกาสลองให้ดูนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมของน้องตาต้ามากๆนะครับที่มีโอกาสมาให้ผมได้รีวิวน้องยอนนะครับสายเขาเรียกว่าสายแบบเจาะเกราะนะครับผมก็เคยเล่นสายนี้นะตีมันมากเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันต้องไปหาทำแบบน้องหมาแหวนเร่งแบบ2 turn มาใส่ซึ่งผมยังไม่มีนั่นเองแล้วก็อีกอันนึงคือมิสึนะครับเป็น อาวุธไม่จำเป็นต้องใส่เป็นเจาะเกราะหมดเลยนะครับแต่อันนี้เป็นอาวุธเพิ่มสถานะแทนเพิ่มโอกาสในการที่จะหยุดฝั่งตรงข้ามจาก skill wake แล้วก็ใส่อัตราจุดอ่อนเพื่อเพิ่มอัตราการออก skill นั่นเองส่วน damage เรามาจากแหวนทะลุ cap เลือดกับแหวน Sudden Attack ที่ได้เจาะเกราะ 10% อยู่แล้วนั่นเองนะฮะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยขอบคุณน้องตาต้าอีกรอบนึงนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวทีมของ Seven Knights Server เกาหลีในสัปดาห์ถัดไปนะครับถ้ามีทีมใหม่มาใครอยากส่งมาก็ส่งกระซิบมาได้ในเพจได้นะครับเผื่อจะแบบนำไปรีวิวบ้างนะยังไงวันนี้ก็ไปละเจอกันครับผมบ๊ายบาย